อค่ะตั้งใจว่าใหม่เนาะพี่น้องเมื่อกี้ก็บว่าเป็นติดติดคัดคัดเนาะอ่าสิ่งที่นี้เหนยอกว่าวคือปีนี้ที่ว่าหายไปนี่เนาะพี่น้องเนาะกาซิมีนึงมาตั้งแต่ต้นต้นส่วงตน้นตนปีเนาะกาซิมีการอ่าเขินอะไรอย่างก่อนพา,าตัดเนาะวาสัสานซาเลื่อมแบบเจ็บไข่หม่างเจี๊ยบปลายปีที่แล้วแล้วเนาะแล้วก็มาส่วงตัวปีกัม,มีการพา,าตัด ไปห้องหมอห้องหมอมาเนาะพี่น้องเนาะเน้วมันก็เลยพักไปคือทานผู้ชมหูฮะเพราะว่ามันมันเคลื่อนไหวเงียเดไปหันไปนีกันเนี่ยว่ากันเนาะนพาตัดยังทุกคนก็คือสีหูเนาะว่าสัซะหลังจากออกมาห้องหมอแล้วนะเนี่ก็เลยคือว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างทีฟันไหวแล้วก็ยังเป็นความฟันอยู่แต่ว่าบ่บ่ใน้เหตุเจ๊เถอสินะก็เลยตัดสินใจที่จะเหตุ เหตุในส่วนสองสามเดือนมานี้ว่าสังสาก็คือความฟันทีที่ว่าอยากเป็นนาหองเนาะอยากเป็นอยากเป็นนาของอยากของเพลงอยากเห็ุเพลงออกมาหายนฟังอย่างนี้อย่สินะก็ได้กักบถึงสีบวมเปนนักหองถึงสีหงบวมวนแต่ปีนีเนิมวันเนิมได้เห็ดแล้วนะเนมถือว่าเนิมดีใจแห่ แล้วก็ดีใจที่ว่าเพลงบทเพลงผู้สาวสาวป๊อปสตาร์เฮามันมันไหนครับความนินยมดีในติ๊กตอ็อกภาซาหรือว่า เขาเห็นว่ากําลังเป็นที่หุจักกับว่าทุ้งคันแบบอุ้ยวิวร้ายวิวปังอีงย่างนี้พี่น้องพ่อคนฟังกับพวกอําใหญ่สองหมื่นคนเนาะปาในส่วงส่วงเกือบเดือนมานี่ก็ดีใจแหละกะขอบพระคุณเลี้ยลายทุกคนที่ให้ความนิยมส้มซ้อบเนาะแหละกะสนับสนุนแบบสิ่งเล็กๆน้อยๆที่วันเนี้ยมพยายามแบบผิดออกมาฮะเนี่ยพอว่าเสารปอบสตาร์กับเป็นเพิยงที่สองเฮาหอก็ดีใจลายที่วันไลยคนแบบเออมวนว่ามวนบางคนกับว่าโบมวนห้องเพียนเน่ห้องอียงเน่สินะซึ่งเนี้ยเหมือจะบอกคือเมื่อว่าเนี่ยมพิคนบริ บริ ئة ยังใดดีเสมอดอกเนืมเ้มแค่โู้ซึกว่าห้องเห็ดยังแล้วมีความสูงห้อยกายเห็ดนะเออก็เลยแบบบอกอย่าคือเสียดายยังแหละเออตกลงว่าห้องบ่มวนกับบ่เป็นยังห้องบ่มวนกับบ่เป็นยังนอพีน้องนอเนะอมวีคือกันสีแบบสีจนตัวเองบ่มีเงินหรือว่ะยังก็ตามแบบอยากเฮ็ดให้มันถึงที่สุดอยาาเฮ็ดให้มันออกมางามออกมันคือทีต่างใจแล้วมันก็แฉ่งใจแล้วมันก็งามดีนอพีน้องนะ ก็ดีใจและอันนี้ก็เป็นข่าวดีซึ่งว่าข่าวหา้าหลายคนกับ่อทฮันไดย์ส้มก็ซิบอสงสัยเลยเนาะว่าเป็นยังแนวใดย์เซนผู้ติดตามแล้วแนวขึ้นยังบอทฮันเดย์หลัเงินหรือว่ารางวัลยูทูบครีเอเตอร์อะวอร์ดสำหรับอ่าผู้ติดตามหนึ่งแสนคนหรือว่ายังเกาะวันฮันเดย์ดาวันฮันเดย์ดาเ,เ,เซ็นซนะับสไครป์พนะกามีปัญหาซึ่ง การขนส่ง UPS ขนาดขาเจ้าส่งขนส่งพิษเนาะเขาขนส่งเขาส่งไปอเมริกาซึ่งน้องเน้มกับกอกที่ยู่อียงขนาทุกๆขั้นตอนกับอันเดียวกันกับกอกเอาเอกสาร Google Assistant ซึ่ง Google Assistant หันเอกสารหันสมัยเหตุสอง YouTube พันใหม่ๆขาเจ้าส่งมาหายจากอเมริกาเนาะกับบริมีปัญหายังเนาะแต่ว่าการขนส่งนี่กัอาจจะเป็นน้ำแน้มบบหูไรละะอียดแเน่หรือว่าจัไงเนาะพี่น้องนอะก็เลยกลายเป็นว่า เขา,าติดต่อหาเจ้าหน้าที่ UPS เขาบอกว่า UPS มีเมนง่งเตออเมริกาฮะอเมริกาแล้วบัน,นียาขายายกได้เนาะขายากได้ youtube หยุดรางวัน y t u b e หั่นาะก็ให้ติดต่อหาขู้ที่ว่าเขาเสิ่รหับเครื่องกลับขืนของ youtube ฮันซึ่งเว้าเรื่องการทรงเครื่องนีอ่่ลโลเงินนีนอนเะน้องกระทามาหลายเดือนเนาะซึ่งมันก็นยัง เป็นค่าราคาสั่งอยู่เพราะว่าค่าเจ้าจ้าหายเห่าจ่ายเงินในการขนทรงนอนราว์ลาวประมาณเกือบเกือบเดิมพี่น้องเกือบเกือบประมาณสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยแปดสิบดอลาลาร์อะไรสักว่าสามร้อยดอลลาร์เนาะแล้วก็เขาให้อนผ่านเครดิตการ์ดยังขนาน้องเนี้ยกับซื้บโมมี่เนี่ยก็เป็นคนลาว์ยังเนียก็บ่มมีดอกบัตรแบบหนเนี้นยขนบาบบบอกเขาใจเฮือนบัตรวีซ่าบ่อกยังเนาะก็เลยบโมมีทางออกก็เลยหลงเงินห้เขาเก็คิดว่าคือเขาเพิ่นสีเกบฮักษาของเขาไหวอย,อยู่ดอก บริษัทไงของยูทูบยังเนาะที่เ้าเห็ดยังนำปัจจุบันนี้เนาะแต่กะเสียใจเออเสียใจที่ว่าแบบกอกอกเอกสารหันถือเบื้องกอกยางที่่่อยูแตว่ามันบกคือการนำกูเกิลแอสเซนต์นะทรงทรงหม่านะคือว่ามันสีทรงแบบเดียวกันมันก็เป็นความผิดพลาดของ,องน้ำแนวนี้ก็อถอพ่อภัยหลายลที่ว่าร้ายคนกับสิงง เป็นยังคือว่าบบแกะหลัเงินเออบบเห็นมาโชว์แน่ร่างว่าหลัเงินคนอื่นเขาได้แสนซับย,ยังเขาก็ยังเอามาโชว์แต่วันนี้นี่กับซิมิเบิ้ลยูทูบเบิ้ลเมืองลาวซิมิแน์นมผู้เดียวนี่ที่บอกถือถือทรงพิษทียูเนาะพี่น้องไปทรงไปเอลเอียงจากยางอหละก็รา,ายงานสู่ยูทูบฟังแล้วยูทูบกับนี่แต่บอกว่าอ่าผู้หน่วยงานเขาให้ผู้ที่ว่าทีมงานเขาหันนะติดต่อมาว่าตรงไหนเสียงเงินก่อนจึงจึงสีทรงมา ยัองอประเทศไก่เคียงหรือว่าประเทศไทยได้ะนะน้องเนี้ยก็เลยโอเคคิดว่าห้าหบ่อยกว่าโเป็นยังพี่เนาะน้องเนี้ยก็เลยคิดแบบนั้นะนะเอาเป็นว่าอยังหน่อยมือเนื่งเนี้ยก็ยังหาผูกแล้วก็ทุกคนก็นหาผูกว่าโอเคเนี้ยสามารถเฮ็ดตั้งแต่หนึ่งพันซับจนมาหอดจนมาหอดหนึ่งแสนซับได้เนาะพี่เนาะแล้วก็ผ่านพาอุปสรรค เออมูงคู่ไอ้หนองซรอยเลือก,การอีหยังพี่น่องกับขอบพราะคณได้ร้ายเด้อที่ว่าเป็นกำลังใจหายเนาะอ่านีแหละเขาเินว่าข่าวหายเนาะพี่น้องเนาะมันมีสองเหลืองก็คือข่าวหายตอนนั้นก็เป็นวันนี้มาไปพาตัดมาไปพาตัดดิสตวสัวงซะวานิสานซะซึ่งในตอนเขาพาตัดหั่นกับคือเทียนหนาเม่เนาะเพราะว่าเมก่กเด่ได้ไปยูนํำในตอน ที่พาตัดนะเพราะว่าเราเรากับโบหูว่าเนี้ยมิพาตัดเลยนี่ก็เลยก็เลยบอกห้นห้เราไปก่อนว่สาสะจะก็ซิมิเตอร์ก็ยากก็เนี้ยมีว่าอยู่น้วกันและในสองเวลาที่อยู่ของพาตัดหันกูซึกว่าซีวีทฮามันมีคาแหงซีวีทฮามันมันบมดแ่บเป็นตาใสไปวันวันอีกแล้วนะ แลยกะอยากเห็นยังกะอยากเห็ดในๆ่ๆหลังจากพาตัดเลี้ยวเลยก็เลยมีความคิดว่ามีสิ่งเดียวที่ว่าคิดคือว่าเอออยากเห็ดเนาะก็จริงๆที่จริงก็มีหลายอย่างอะไรอยากเห็ดในชีวิตเนาะพี่เนาะแต่ว่าอันห้องพี่ก็ใส่ความฟันยังทุกอย่างมันไปใน,ในบลเพจก็คือหลักๆก,ก,ก,ก็คือเพ็นางสาวปอบสตาเนาะพี่น้องเนาะอยากให้ทุกคนเนี๋ยไปฟังไพ่ว่นเคยดเดี๋ยวฟังเนาะเดี๋ยวแนีเนี้ยสี่ขืนสองไว้หายเนาะเขาไปโกดอยู่สองนั้น เพราะว่าสองเพลงเขาก็อยากเอาเป็นสองเพลงสองวิดีโอเขาก็อยากเอาเป็นวิดีโอเขาบ่อยากซับซ้อนกันน,น,น,นะนะเน้ำกาดีใจดีใจไลายที่ว่าเออได้เห็ดแล้วแล้วกะน,นั่นแหละเรื่องผู้คนปีนี้กะมีความรู้สึกดีใจเพราะว่าได้ฮูจักหลายผู้หลายคนในปีนี้เนาะพี่น้องกัซิมี ลักลักเลยเนาะทุกคนเนาะ F4 เนี่ยมธีบาได้ร่วมได้ว้าได้หูจักนี่น้อยแห้งนะพี่น้องน้อยแห้งแบบที่เจ้าแบบว่าสนิ sanitize ททยังหนาะน้อยน้อยแห้งแบบทุกคนเนมว่าเนมกระเสืออยู่ขั้นว้ามานี่กะกะสิแบบชิว่าจังแน่วะ คนที่ว่าสนิทตีดีใดปรึกษาหาหรือหรือว่าเอฟซีทีว่าคอยให้ยกำลังใจคอยปรึกษาช่วยเหลืออยังต่างๆนะในชีวิตนีก่ก็คิดว่าโบกเกินซิปคนนะพี่น้องที่ได้หูจักที่ได้เว่าวยังนนเนาะเพราะว่าหลายคนก็สิเป็นเอฟซีแต่เหากบรร็บ่ได้ารหูจักเขาเนาะเพราะว่าเหากัอยู่ไกลเนาะซึ่งเอฟซีก็สิมีอยู่ฟุยูแลาวเนี่ยยู่ไทยเนี่ยยู่อเมริกาเนี่ยจะสีน้าพี่น้อง ซึ่งทุกคนที่ว่าเนมู้้จักกะดีบ่หูจกก้จักกะดีกะอยากขอบใจได้ร้ายที่ว่าเฮ็ดให่งนม้แบบมาได้าู้ติดตามแซนคนในมื้อน,นี้แล้วกับ่ได้ลืมเนาะพี่น,อนอ้องเนาะบ่ได้ลืมเบิดสุขคนเลยถึงว่าเอ้อจะบ่ได้เขาเอินบา,บางท่าเน,นอกกะสิบ่ได้พิมพ์บ่ได้เวา้าอีงหั้นนะปานใดกะ สีออออนี่สงขอความอวยพรกันเนืองนวันโอกาสต่างๆจังสีนะเนี้ยมกับบอลืม่ล้วก็กันเนี้ยมก็ดีใจที่ว่ากันยังคือคือถอนเนี้ยอยูถึงเนี้ยมสีบคอยได้ลงคลิปนะเสื้อว่าทุกคนกับสิมีความแบบก็อเหินว่าอืออยากหายเนี่ยแหละว่าเป็นเนี้ยคือส่วนนี้น้องเนีเน้ยบอลลงคลิปเลยบอไปเที่ยวหันเที่ยวนี้เลยบอเห็นหน้นเห็นนี้เลยนะตั้งแต่เนมพาตัดหมานาอมันมันเมื่อยนะเดือนสองเดือนแหลงมันก็เมื่อยแล้วก็มาดัดปี เฮาวรัดฝันนี่เฮาวรัดแต่บีกายเนาะปลายบีกายเนาะเหลื่อมพาตัดแล้วก็นากระออยลงจอยลงเนาะนากระออยลงจอยลงแห้แล้วกาเป็นแปลกๆดาตาตัวเองะนะมันมันเปลี่ยนไปแหงก็ะเสียนะซึ่งมีคนกา สิบลมอกหนาตาเนี้ยแล้วก็บอกว่ามันเป็นหย่อนเนื้อหาไปตัดปีกดางหมองหนี่เพราะว่าดังเนื้อผืนเนาะอยากบอกว่ามันบุกเยาวเดือพ่น่องเด้ออยากขั้นคนหูกับสีสังกีเทนว่าต่้งแตพาตัดมาหันสีจอยลงแล้วบบตุยขึ้นเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนทีวาก่อนที่จะพาตัดกับมมนเจบตาหรือว่าเขาแบบนี้มอไทยฟังไทยที่ไปกวาดยูดอนตอนปีกายปีเสื่ออันบอกไปว่าเป็นภาษาตากเซฟเนาะตอนอาหารอ้วน เพราะว่ากินยากินยาแล้วหมอบอกว่ามันสียงในห้องอ้วนน้องเนี้ยมก็มากหนาตัวเองตอนไหนคือการตอนนี้กําลังหาวิธีอยู่ว่าสีเห็ดจาไหนให้ตัวเองหันกล้ามามีน้ำหนักด้วยว่าอ้วนขึ้นเพราะว่าหูซึ่งว่าตอนอ้วนนมันก็มีความสุขไปคนละแบบนะพี่เ้องเพราะว่าจอยก็มีความสุขคนละแบบว่าสตาร์กจ่บ้าหลายคนกับขึ้นน้ำหนาน้ำตาเนี้ยมันหลานหนาเพราะอื่อนหน้าคือเป็นจังสีอย่างซึ่งเนี้ย อยากให้มาเห็นแถะนั้นา่านาตาแถๆมันกับปกติกบับบดลมีะคนในหอนถ่วงยังมาเปลี่ยนไปได้แก่แค่ขเขิอนว่าจอยลุงซื้อๆนะว่าทางสันฟารี่ีนอแบบกระบอยากกระบอยากให้ทุกคนแบบโฟกัสน้ำหนาน้ำตาที่เปลี่ยนไปย่อมย่อมหาว่าเปลี่ยนไปแห่หย่อนว่าหนึ่งดัดฟันสองมาพาตัดสามมาไปตัดปีกดังเนาะ เลยนะมันก๋าโว้มันก็ม,นกมีหนูแก้มเคยง่ายกับสีเนี่เห็นบ่มันก็แเลมจากที่บ่เคยเลมมันก็แเลมบ่อยากบ่อยากให้ทุกคนแบบตกใจแต่ก็สิพัญญนย่างอวดแต่สาบ่วอวนก็เป็นแบบนี้แหี๋พี่น้องมันก็สบายเนาะบ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากอีหยนะังหนาบอ่อยากให้ทุกคนไปซีดีอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขอ่ะเออมื้อนี้น้องเนมรเราเฮ็ดอีสังว้าเราไปใส่วาอย่างเงี้ยสีนะเออพี่น้องจะสั่นหันหลังก่อนเออและก็อีกอันนึงเนาะทุกคนเนาะเว้ามาฮอดนี่น้องเนมก็สิเว้าว่า บดบดได้ลงคลิปผ่านส่วนลักๆนี่ก็หูแลวเนอะ,ะว่าหายเวลาไปกับการฮ็ตเพลงเออเพราะว่ามันกําลังแบบมีคนหูจักเนี่ยมันเลยอยากฮ็ตต่อเฮากับสิพี่เพลงที่สามเนาะเพลงที่หนึ่งเม้นเพลงตรงโบปิญญงเขาเนาะเพลงที่สองก็เพลงสาวบ,บอบสตา้าอคนอหูจกักแล้วก็เพลงที่สามกับอุ้ไวกรว่าสิเป็นเพลงเนี้นแต่ก็คขึ้นเป็นแบบแปลกๆปแวกแ,แ,แ,แนวเนี่ยหันแหละเพราะว่าเนีมก็หูซื้อว่าหูซื้อว่าอยากฮิตเนี้ยที่มันต่างๆแล้วก็มักเนาะฮ็ดเนี่ยที่งข้ามัก หากะบ,บอกว่าด้ดอกเพราะว่าขั้นบอกไปบางทานก็สิเข้าใจว่าเป็น,เป,นเป็นแนวใดบางทานก็บ่วกเขาใจว่าเออเนวหย่นคือพี่บ้ายเจ้าของพีหยังเพราะว่าอีกน,นะเออว่าส,านสาันซะาแล้วก็สุดท้ายนี่กัยังสีอัปดเดตชีวิตให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าหันหละแต่ว่ากัสิบบได้อัปเดตในทุกมือเดอ้อพี่น้องก็สีมีแบบอาทิตย์หนึ่งเป็นคลิปสองคลิปโ่พี่น้องต้องขอบไปก่อนเพราะว่า ในส่วนเดือนเดือนที่หนึ่งเดือนหนาสิมาหมื้ออื่นมื่นหื่อนี่แเ่นวานี่มันกสีไปมีการเดินทางไปนะครหลวงเวียงจนนันท์เนาะอยากไปเฮ็ดเพลงก็คือหรือว่าไปอัดเพลงเนาะอยู่นครหลวงเวียงจันทร์ับทีมงานอไอเจเลาตไตนี่แหละที่เ่นเคยโอเดียลหรือว่าเฮ็ดเพลงไงเฮ้าเพลงสาอบสตาอย่างนี้วากะ เออมีมันก็มีร้ายแน่สิไปโล่ม่พวนนอแบกน้อยนึงหันหลีพี่น้องกับบหูว่าบหูว่ามันสิเป็นไปตามเขาขิดอยู่บ่อแต่ว่าทึงทึงเหมือนหี่อว่ามือนาสีบบประสูบสันเ็จเยติว่าเพลงเนี่ยมันสิบไปไกลฮนะแนวกาย่างสิเห็ดต่อไปอืมแล้วกะเรื่องไทยคลิปกับสิบบถิมบป้าพี่น้องกันยังสีไทยคือเกาเดอไปเที่ยวกันยังสิไปเที่ยวคือเกาแต่ว่าย่ามได้ไปเที่ยวกับสีแจงสิบมกคือเกาเดอขอเห็ด ในสิ่งที่ฝันก่อนขอเฮ็ดในสิ่งที่อยากเฮ็ดก่อนเพราะว่าตรงนี้มคือว่าชีวิตเท่ามันมันสิอยู่อยู่แบบมีบุญหลายนะทุกคนต้องต้องเฮ็ดเอียงจะย่างห้มันสําเร็จคือแน้มันเป็นคนเฮ็ดเอียงที่บ่สําเร็จจอยางแบบคลายแบบคือคืนกลางๆเว้ยก็เลยว่าอยากเฮ็ดเหลืองนีห้มันเต็มมอกเต็มใจอยากห้มันสําเร็จในความคือของเนียมบ่แเ่นว่า บ่แม่นว่าโอ้ยสำเร็จต้องเพลงดังชิบลานลอยลา้านอหยังนเนื้อเพลวคือว่ามีคนมักเพลงเฮาฟังเพลงเฮาหันเฮาก็ดีใจนี่เลยมีคนมักเลยก็เลยอยากให้เขามักไปเรื่อยๆอยากเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องถึงว่าสีหอง่ม่วนหองเพีย้ยนกระโคตรฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนีิกาบ่มีหยังหลายเนาะกะอยากอวยพรให้เบ้อสุขศูนย์สุธานปีใหม่ป่าใหม่ มีสุขภาพแข็งแรงเอาอ่าป่าลู่มวสิเ็นฟังเล้าฟังไทยหรือต่างประเทศเนาะหากแพงเบิดอน่อพี่น้องแล้วก็ขอพ่อคุณขอบใจหลายๆทีบ่าหากแพงกันมาแล้วก็ขอให้ทุกท่านค่ะเดินทางไปไซคับบานกับเพื่อนด้วยความปลอดภัยผู้ใดยังเหตุอยากอยู่กับสูสูนาะพี่น้องเนาะสูตต่อไปมันหักซีเมือเป็นข้องเห่าแล้วกะอีกอันหนึ่งกะเอฟซีหลายๆฐานเนาะ ทีว่าน้องเน้กัได้อวยพ่อลี่วทีว่าบ้านได้อวยพ่อนเหลี่วกัขอให้ทุกท่านเห็นคลิปนี้แล้วก็ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขอันได้ที่แบบว่ามันมันเป็นทุกในปีนี้ห้ากรถิ่มไปปีใหม่เอาใหม่เป็นคนใหม่เป็นคนที่มีความสุขขข้นเขินวาปล่อยวางขข้น,นไล่เหลืองเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ลเลยกเฮ็ดนีสิ่งที่อยากเฮ็ดเละบ่ตองภากันทายอย่างเขาบ่ว่โบหูว่ามือน,นี้เขาสิตายหรือว่าบ่หูว่ามืออื่น,นาหนา,ายสิตือนขึ้นมาหายใจบ่หน่ะอืใส่ชีวิตให้มันข่มใส,ส่ซีเิตคือแบบมือนี้มันมันมือนี้คือมันสเป็นวันสุดท้ายของเฮาเนาะมือน,นี้ก็เป็นวันสุดท้ายของเฮายีหลีจะเป็นวันสิ้นปีอสองพันสี่ โอเคพี่น้องมาหอน,นี่น้องเนี้มกับสีข้อตัวลาไปกวนเดอ้อสิแก้มเด้อกับสีแกยมโตขืนนคนล้อมียงจันและกัแจงอีกเทอนึงน้องเน้มสีขาวทางไทยเดอ้อทางอ่าโค้งแจมหอน,นี่แหละเคออลื่อนที่ลนท่อนไปเขาพานอุบลาราชธท่านี่ล้ะกับสียิงเงาไปดาน,น้องคายเลยน้องบอวันที่หนึง่งกับวันที่สองผู้ได้เห็นอยู่ดานกทาทักทายกันได้เดอ้อพี่น้องเด้อคอยไปคอยมาเดอเ้ออย่างกระไดเนาะคอยไปคอยมาแล้วก็เดินทาง เด้๋ยความปลอดภัยวันเสาโอเคสำหรับวันนี้น้องเมย์กังะสีข้อตัวละไปก่อนเด้อพี่น้อ,อยัดเหลือมเด้อปีใหม่ฝากใหม่ใส่สิวิตให้มีความสุขพี่นนองบ๊ายบาย,บาย